ในช่วง On the Tee สัปดาห์นี้ครับผมพาทุกท่านมาอยู่กันที่สนามบอลิเชียหรือบ้านละกาดนั่นเองนะครับ แหมวันนี้เป็นไงเห็นเสื้อไหวอย่างนี้นะครับต้องบอกว่าเป็น links course แห่งแรกในเอเชียเลยก็ว่าได้นะครับสนามค่อนข้างสมบูรณ์ลมค่อนข้างแรงไม่ร้อน
ใช่
เนาะอยู่กับโปรลูกตาลครับ วันนี้โปรลูกตาลมีอะไรนำมาฝากท่านผู้ชมครับ
ก็เป็นวิธีการแก้ Flat shoulder plane ง่ายๆ ด้วย alignment stick อะค่ะ
โอ้โหถ้ามันง่ายขนาดนั้นนี่ผมตกงานเลยนะ
<laughs>
แต่สามารถซ้อมได้
ใช่ค่ะ ใช้ซ้อมได้เลย
โอเควิธีการทำยังไงครับอันดับแรก
ค่ะ ก็วิธีการนะคะ ให้เราจับ alignment stick นะคะ คู่กับ เหล็กเนาะหรือว่าอุปกรณ์
ก็คือจับรวบไปเลย
ใช่ค่ะ จับรวบไปเลยอะค่ะ แล้วก็เวลาที่เรา set up อย่างนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ ให้ alignment stick ติดอยู่กับตัวนะคะ
ก็คือให้มันทะลุออกมาด้านสี่ข้างแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาที่เราเริ่ม back swing เนาะ ช่วง take ตรงนี้ยังให้ alignment stick ติดที่ตัวอยู่ แบบนี้
ช่วงเทคนี้ประมาณมือเลยปลายเท้านิดหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เสร็จแล้วก็ ตอนที่แบบ back swing top สูงสุดก็คือให้ alignment stick ยังทิ่มอยู่ที่พื้นนะคะ
แล้วคนที่เป็น Flat shoulder plane แนวไม้ตรงก้านนี้มันจะฟ้องไงครับ
ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ก็จะชี้ครับท่านผู้ชมแบบนี้เพราะถ้าไม่มี
ใช่ค่ะ
stick เนี่ยเราไม่เห็นบางทีไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวก็จะยืดด้วยเนาะเวลาค่ะ
แล้วพอ Flat shoulder plane มันส่งผลยังไงครับเนี่ย
ก็บางทีมุมที่เข้าลูกอะค่ะ มันจะทำให้เรา ตีแล้วก็เหมือนเราเสีย
เจ็บ posture ไป
posture ไปประมาณนี้ค่ะ
ก็เป็นได้ทั้งตีค่อมตีล้วงก็คือมัน
ใช่ค่ะได้
loss of posture ไปมันก็แบบ เป็นได้ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
แต่จะเป็นในสิ่งที่ไม่ดีนั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์ง่ายๆเนาะแก้ Flat shoulder plane เนาะก็ขอให้รู้สึกว่า top swing ช่วงสรุปอีกทีก็คือ take away ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ให้ติดสีข้าง
ให้ดูนะคะ ใช่ค่ะ take away นะคะ ก็คือให้ alignment stick ยังติดสีข้างอยู่แบบนี้ แล้วก็ตอนที่ช่วงback swing จนถึง top swing เซตข้อมือเนี่ย
เซ็ตข้อมือ
ให้ alignment stick ยังติดอยู่ที่พื้น ยังทิ่มอยู่ที่พื้นแบบนี้ค่ะ
ก็อยากให้ท่านนะครับลองเอาไปใช้กันดูเนาะว่าถ้าเกิดว่า top swing แล้วเนี่ยยังชี้ที่พื้นนะครับแสดงว่าอาการ Flat shoulder plane ของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็น
ใช่ค่ะ
นะครับก็ทำให้ ดูรู้ถึงปัญหาว่าเป็นหรือไม่เป็นด้วยแต่ถ้าเป็นก็ใช้ซ้อมแบบนี้ได้นะครับขอบคุณโปรลูกตาลมากๆครับผม
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือช่วงทั้งหมดของ On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ